เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผม เราจะไปฆ่า Wither กันเอออันนี้คือผมไปหา เขาเรียกนอกรอบมาแล้วนะครับแล้วก็เราทำการย้ายของตรงนู้นนะครับมาที่นี่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่หายไปของผมนะฮะวันนั้นผมฟาร์มเพลินอ่ะเอ้ยผมจัดของเพลินอ่ะแล้วผมนึกไม่ออกอ่ะว่าผมเอาอาหารไปไว้ไหนอ่ะคือท่านผู้ชมเคยเห็นอาหารของผมใช่ปะคือแม่งโคตรเยอะใช่ผมกินเป็นชาติก็ไม่หมดนะครับผมเนี่ยเหลืออยู่เท่าเนี้ย เนี่ยเหลืออยู่อาหารเท่าเนี้ยนะครับผม แล้วก็ มีอยู่ประมาณเนี้ยครับคืออาหารผมหมดนะครับมันหายไปไหนหมดไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน ใน Ender Chest อ่ะ ใน Ender Chest ก็ไม่มีอะไรนะครับมีแค่ทองกับไออันเนี้ยนะครับ คือมันไม่มีอะไรเลยเว้ยคือมันหายไปไหนผมแม่งโคตรจะงงนะครับ เนี่ยไม่มีอันนี้ก็มีแค่เนื้อแกะนะครับ คือมันมันไม่มีอะไรจริงๆนะฮะโอเคเราเอาอันนี้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวอุ้ย แล้วก็ได้ไปลงนรกมานะครับไปหาไอหัว Wither ได้แหละโอ้โหผมผมได้แท่ง blaze มาโคตรเยอะอันนี้คืออาหารของผมเนี่ยแล้วก็อันนี้เอาอันนี้นะครับ จริงๆอาหารอะมันมันไม่ใช่เรื่องยากเว้ยแต่ ผมเสียดายนะครับ <laughs> เออมันเสียดายคือก็รู้แหละว่ากินไม่หมดนะครับแต่มันก็เสียดายโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปฆ่า Wither กันนะครับผม อ่าผมยังไม่แน่ใจว่าของเท่านี้มันจะสู้ได้ไหมนะฮะอันนี้มัน bug นะครับผมไม่เข้ามาเล่นนานนะครับอัปเดตเวอร์ชันมันก็ bug นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปฆ่า Wither ข้างล่างกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอา Wither ออกมาเลยนะครับปึ๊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 บเรียงไว้เพื่ออะไรสวยงามนะฮะ โอเคแล้วก็สร้างทรายวิญญาณขึ้นมา แล้วก็วาง Wither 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 แล้วก็ รอรอมัน regen สักแป๊บนะครับผม โอเค เราอัญเชิญ Wither ออกมาแล้วนะครับผม อ๋อเป็นไม่ถึงท่านผู้ชม มันไปไหนแล้วโอ้โห เอ้ยนี่มันทราย soul sand ไอ้บ้า หืมมันไปไหนแล้ววะ อืม อืม อืมเออ ติดอยู่งั้นแหละมึงไม่ต้องไปไหนหรอกจริงๆผมอยากจะใช้ดาบมากกว่านะ เอ้ยเราใช้ดาบไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเอ้ยเราใช้ใช้ธนูไม่ได้แล้วนะครับเราต้องใช้ดาบอย่างเดียวนะฮะโหมึงชนเบาๆสิกูแหลกชิบหาย โอ้ย โอ้ย ตีไม่ถึงตีไม่ถึงชิบหายไม่ได้เรียงของท่านผู้ชม โอ้ย มึงชนเบาๆได้ไหมมันแหลกโว้ย โอ้ตอนนี้ผมมีของแบบใช้ใช้ฟรีครับแบบเขาเรียกพวกบล็อกอะไรพวกนี้นะครับผม ปามันไม่ถึงท่านผู้ชม มันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วอ่ะโอ้ยเบา ไอ้เหี้ยกูแหลก เบา แตกนะครับผมโห โหบล็อกอันนี้ยังเอาไม่อยู่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้ Nether Star มาอันหนึ่งแล้วนะครับ ดาบผมมันของจริงนะครับผม diamond กูหายบาหน้า ของเต็มตัวนะครับโอ้โหแบบ โอ้ diamond หายนะครับหายไหม เอ้ยไม่หายมีอยู่ แล้วแต่ตรงที่มันโดนระเบิดมันหายไปแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว <laughs> กูอยากขุดเพชรก่อนจริงๆเสียดายนะครับผมโอเคเราขุดเพชรก่อนแล้วกันนะฮะว้ายของเต็ม ทิ้งนี้แล้วกันมันไม่จำเป็น ค่ะ obsidian ยังแตกอะครับแต่อย่างว่าครับเป็น obsidian แบบไม่ใช่มันคนละอันกันนะผมไม่รู้ว่า obsidian เนี่ยมันคือ obsidian ใกล้จะแตกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แบบ เอ้ยช่างมันเถอะคือมันเป็นบล็อกที่สามารถทำลายได้อะไรประมาณเนี้ยเออผมก็ไม่แน่ใจนะครับโอเคเราจะ โอ้ เดี๋ยว <laughs> ถ้าผมเอาเลยอ่ะมันจะแหลกเว้ย ผมต้องโยนของทิ้งชม สร้างได้แค่ตัวเดียวเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเคได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราออกให้มันอาละวาดสักนิดนึงเฮ้ยสลามเกิดว่ะ เฮ้ยตรงนี้พื้นที่เดี๋ยวว่างๆผมมาทำเป็นสลามช้างดีกว่านะครับผม แต่ดูแล้วน่าจะมีแต่ตัวน้อยๆนะครับอุ้ย โป้ง อยากใช้มือตีก่อนนะครับแบบ อยากให้มันขุดเหมือนผมก่อนนะครับอุ้ย เออ เออ มึงลงมาข้างล่างดี มึงขึ้นไปทำไมโอ้ย แม่งสักที ลงมาข้างล่างดิเฮ้ยเออลงมาลงมาลงมา นี่นี่ผมอยู่ตรงนี้คุณ <laughs> ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้โอ้โหกูเล่นกับ Wither ชิลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โหแล้ว drop อย่างเยอะ ลงมา เออลงมาลงมาลงมาเออ แม่งเอ้ยอืมขอสักทีมา เออเราต้องตีมันเหลือครึ่งหลอดนะครับมันถึงจะขุดเหมืองให้เราได้นะ อันนี้คือมันยังทำอะไรเราไม่ได้นะครับผม เอื้อเอื้อโคตรแรงเลย แต่แต่เลือดผมก็ไม่ลดนะ ของจริงนะครับผม <laughs> ธนูอนันต์นะแม่งยิงเพลิน <laughs> ยิงเพลินเกินโอ้โหโอเคตอนนี้ Wither ผมอุ้ยอุ้ย โหคุณ Wither นี่คุณเล่นเล่นเลือดผมอุ้ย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 ชิบหายมึงเบาดิ เครื่องกูแรมแปดเองไอ้เหี้ยมึงจะโหดร้ายเครื่องกูไปไหนนี่ นี่ ชนเลย เออสวย ไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชม ชนอีกชนอีกชนอีก <laughs> ให้ Wither มาขุดถ้ำท่านผู้ชม เฮ้ยโดนกูตายแหละไอ้โง่ ขอหน่อย ผมรู้อะว่ามันยิงไม่ได้อะแต่อยากให้มันมาชนอะ มึงชนแบบว่าเนี่ยแหละกูยืนตรงนี้ละมามา <laughs> มากูยืนอยู่ตรงนี้ละอุ้ยอุ้ย กลับไป มาแล้วมาแล้ว เอามึงมาให้ถึงกูดิโง่ <laughs> นี่มา มาเลย กูพร้อม ขนาดยิงผมเลือดมันลดเองอะเอ้ยรองเท้ารองเท้ากูใกล้จะแตก อู้โคตรแหลกไอ้ชิบหาย อยากเก็บ diamond ก่อนอยากเก็บ diamond ก่อนเดี๋ยวมันระเบิด โอเคเราข้ามทิ้งเลยนะครับผมเพราะว่ารองเท้าผมจะแตกแล้วนะฮะเล่นมากไม่ได้นะครับผม แตกแล้วโอเคสวย โหนี่คือสิ่งที่ผมทำมานะครับได้เพชรมาประมาณสองชุดนะครับผม เอาแล้ว Nether Star ผมอ่ะ เออกูลืมเก็บ Nether Star เฮีย เออผมลืมเก็บ Nether Star ว่ะสงสัยระเบิดไปแล้วนะฮะอันหนึ่งอ่ะ โอเค เอา Nether Star หน่อยนะ เฮ้ยชิบหาย Nether Star ผมลืมเก็บ Nether Star มาอีกอันละ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเราใช้ beacon อันเดียวก็ได้โอ้โหโคตร โคตรแรกนะครับ สะพานกูทำยังวะ ยังนะครับผมขุดไว้เฉยเลยแต่ยังไม่ทำโอ้ค้างค้าง พระอาทิตย์ตกดินด้วย อืมเดี๋ยวเรานอนก่อนก็ได้นะครับ โคตรกระตุกนะครับมันกระตุกได้ไงเนี่ย โอเค แล้วก็ ไปดู หินไม่ใช่กระจกของเรานะว่า เสร็จยังได้แล้วเอ้ยต้องการอีกอันวะ โอ้อะไรมันจะทำไมเซิร์ฟมันหน่วงขนาดนี้วะท่านผู้ชม โอเครอนะปึ๊บ beacon ไม่ใช่ beacon Nether Star ผม กะว่าจะเอา Nether Star มาสองอันเลยเนี่ยแบบ ไม่รู้อะผมตอนแรกผมกะจะเอามาสองอัน เวลาผมทำอะไรอย่างนี้มันจะได้มีเยอะๆโอเคเดี๋ยวเราวางตรงไหนกันดีนะ คิดไม่ออกเลยนะว่าจะวางตรงไหน วางตรงไหนดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับผมจะวางตรงไหนดี วางไว้กลางน้ำเลยเป็นไง เอานะครับไม่ปรึกษาไม่รอคำตอบใครทั้งนั้นนะเพราะว่ากูนั่งอัดคลิปนะครับไม่ได้นั่งคุยกับเพื่อนนะ โอเค Nether Star ไม่ใช่ Nether Star เอาบล็อกนะบล็อกบล็อก แล้วก็จะเอามาวางตรงนี้นะครับผม โทรศัพท์สั่น โอเค เอ้า เกือบหล่อแล้ว เกือบหล่อแล้วจริงๆ โอเค อืม เอาแค่ แค่ ห้าบล็อกนะครับ ห้าก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผม ห้า หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เฮ้ย กูต้องทำห้าจริงเลย เศร้าอ่ะท่านผู้ชม ผมมีความเศร้าอย่างแรง โอเค แล้วก็วางบล็อกเหล็กข้างบนอีก เอ้ย เดี๋ยวผมขอลองวางเป็น เป็นหนึ่งก่อนได้ไหม เอ้ย เป็นสามก่อนได้ไหม ถ้า ถ้ามันได้เอฟเฟกต์น้อยผมก็จะทำเป็นห้า เป็นสองชั้น พูดง่ายๆ จะได้ beacon มาแล้วนะครับผม beacon สุดที่รักป๊าป๋าซื้อเจ้ามาแล้ว โอเค เราลองวาง beacon ก่อนนะครับ ก็จะมีขุดไวกับ speed เฮ้ย speed นี่น่าสนใจว่ะ แต่ถ้าผมเพิ่มเข้าไปก็จะได้อันนี้กันนี้ ทุยแต่อยากได้ regen น่ะ แต่ regen ผมไม่ค่อยต้องการวะ เอา speed นี่แหละนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขอเอาอันนี้มาสักอันนะครับ แล้วก็เอา speed นะครับผม speed เอ่อ แต่อยากได้ regen นะจริง เนี่ยถ้าเราถ้าเราถ้าเรามีสอง ถ้าเรามี มันต้องใช้กี่ชั้นวะ สี่ชั้นนะครับ สี่ชั้นคือไม่พอนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอา speed มาก่อนนะครับ เอ่อ speed อะไร แล้วมันจะหมด หมดแล้วก็จะมาใหม่ โอเค สวย ไม่ มันก็ดูไม่ค่อย speed สักเท่าไหร่ เออ ช่างมันนะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ แต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเอาชีวิตรอดบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่า มันนึกอะไรไม่ออกแล้วนะ มันมีแต่สิ่งที่มันยากๆนะที่ผมเหลือที่ที่เหลือต้องทำอะครับ เออ มันมันยากนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม